ลีลาการวาดการ์ตูนของเดอะดวงหรือวีระชัยดวงพา นักวาดการ์ตูนอายุ 23 ปี ที่วงการการ์ตูนมังงะในเมืองไทยขนานนามให้เขาเป็นเพชรเม็ดงาม วีระชัยดวงพลาหรือวัยรุ่นไฟแรงที่วาดการ์ตูนมานานถึง 10 ปี สามารถคว้ารางวัล Silver Award จากการประกวด อินเตอร์เนชั่นแนล มังงะ อวอร์ดครั้งที่ 4 จากผลงานการ์ตูนเรื่อง เรื่องมีอยู่ว่า โดยคณะกรรมการให้เหตุผลว่า เขาสามารถดำเนินเรื่องและลายเส้นการ์ตูนมีความเป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทยชัดเจน
ตอนแรกมันเกิดจาก การตั้งใจจะเขียนแก๊กตลก เฉยๆ แล้วไปๆมาๆก็รู้สึกว่ามันควรจะมีอะไรบ้างอะครับเลยพยายามหาเหตุการณ์แล้วก็สอดแทรก เรื่องราวที่เราพบเจอแต่ละวัน แล้วก็แทรกข้อคิดเข้าไป คณะกรรมการเขาบอกว่า เป็นเรื่องที่อ่านสนุกแล้วก็คือมันลื่นไหลอะครับ แล้วก็พวกมุกตลกอะไรเงี้ยเขาอ่านแล้วเขาก็ตลกกัน คือเขาเข้าใจมุกแล้วก็ เรื่องราวที่ถ่ายทอดออกมาเขารู้สึกว่ามันมีความเป็นไทย
เรื่องมีอยู่ว่าเป็นการ์ตูนสร้างสรรค์สะท้อนแง่คิดสังคม ที่มีเนื้อหาแบ่งเป็นตอนค่ะดำเนินเรื่องด้วยตัวละครที่แตกต่างกันไป เช่นการสะท้อนพฤติกรรมนิสัยของคนไทยส่วนใหญ่ ที่ชอบจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ โดยยังไม่ทราบข้อเท็จจริงหรือเหตุผลให้ชัดเจนก่อน
ผู้ชายคนหนึ่งที่มานั่งกินข้าวแกง แล้วคนที่มาเห็นก็แบบ นินทาไปต่างๆนานาว่าเฮ้ยคนนั้นแบบฉันจำได้ว่า เคยไป ทำไม่ดีมานะ แล้วก็พูดต่อๆกันจนแบบหลายๆคนแล้วก็มามุงกันหน้าร้านนะฮะ เขาก็นั่งกินข้าวอยู่อ่ะไม่ได้ทำอะไร จนมีเด็กคนหนึ่งผ่านมากับพ่อ แล้วก็เลยแบบชี้ไปที่คนที่กำลังกินข้าวอยู่บอกว่าเนี่ย คนเนี้ยเขาเคยช่วยชีวิตหนูไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือเพียงแค่คำพูดมันตัดสินคนไม่ได้เท่าการกระทำอะครับ
นอกจากนี้ยังมีเรื่องสะท้อนสภาพการใช้ชีวิตของสังคมค่ะ เช่นเมืองในหมอกไขว่คว้า เมืองบึ้งตึง เป็นต้น
เป็นเชิง ให้กำลังใจครับสำหรับคนที่กำลังท้อแท้แล้วก็ให้มุมมอง การใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งครับผม
และเพื่อเพิ่มอรรถรสในการอ่าน เดอะดวงได้เพิ่มตัวละครเด็กชายหน้าบึ้งที่มีชื่อว่าต้อมแต้ม ที่เดินเรื่องด้วยข้อสงสัยของเด็กค่ะ และความคิดบางอย่างค่ะกับสิ่งที่ผู้ใหญ่สอน
ถึงใครเป็นคนแรกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นต้อมแต้ม
ต้อมแต้มลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไงคะ
เขาเป็นเด็กขี้สงสัยอะครับแล้วก็หน้าตาจะบึ้งๆตลอดเวลา
เป็นตัวแทนอะไรที่จะบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้หรือว่าเป็นตัวแทนอะไรเกี่ยวกับที่จะบอกเรื่องสังคมอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นตัวแทนคำถามจากตัวผมเองอะครับผมสงสัยอะไรก็ถามผ่านเด็กคนนี้ไป
เรื่องมีอยู่ว่าใช้เวลารวบรวมเนื้อหานานกว่า 1 ปี เพื่อให้ได้การ์ตูนให้แง่คิดสะท้อนสังคมเล่มแรกของประเทศไทย ที่ใช้ลายเส้นแบบคนไทยค่ะ ล่าสุดการ์ตูนเรื่องมีอยู่ว่านะคะกำลังจะค่อนเล่ม 2 ซึ่งจะเป็นภาคต่อแล้วค่ะ แต่คงจะเน้นเนื้อหาในเรื่องของครอบครัวของต้อมแต้ม ตามคำเสียงเรียกร้องของคนอ่าน นอกจากนี้ยังมีผลงานฉบับพิเศษเรื่องหุ่นยนต์หมายเลข3 กับเรื่องราวของเด็กชายหุ่นยนต์ที่ถูกพ่อแม่ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลที่เดอะดวงบอกว่าเป็นนิทานสำหรับผู้ใหญ่เพื่อละลายพฤติกรรมการกำหนดเส้นทางของลูกตามความต้องการของพ่อแม่ค่ะพรทิพย์ ม่วงใหญ่ Voice TV รายงานค่ะ